และเรื่องสุดท้ายของเบรกแรกเป็นเรื่องของยายกับอาการป่วย เรื่องนี้ไปดูการจ่ายค่ารถที่ไม่ลดไม่ลืม
ชื่อลวดาศรีสมค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คุณตาน่ะบ้านเขาอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขอให้เราเหมารถให้
คุณลุงคนนี้จะเอาคนเจ็บจากสุรินทร์กลับศรีสะเกษคุณพยาบาลก็เรียกรถมาให้ครับ
รอเดี๋ยวนะแม่นะ
ลุง
ฮะ
รถที่เหมามาแล้วจะไปไหนก็บอกเขาเลยนะ
อ๋อครับครับครับได้ได้เอ่อจะพาคนเจ็บไปศรีสะเกษเนี่ยคิดค่ารถยังไงคิดเป็นโลโลละสิบบาทร้อยโลก็พันหนึ่ง
อ๋อ งั้นก็ไม่แพงร้อยโลพันหนึ่งสุรินทร์ถึงศรีสะเกษก็ร้อยกว่าโลก็พันกว่าบาทก็ไม่น่าแพงอะปะแล้วก็ไปจนถึงศรีสะเกษครับ
อ่าถึงแล้วครับลุงถึงศรีสะเกษแล้วครับค่ารถครับอ่าได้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 อ้าวเอาไปเลยสามร้อยว้า
เฮ้ยไม่ถูกมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรลุงทำไมจ่ายสามร้อยอ่ะเอ้าก็เองพูดเองนะว่าโลละสิบบาทร้อยโลก็พันหนึ่งใช่ไหมใช่เออแต่นี่เขาสามสิบโลเองก็สามร้อยถูกไหมล่ะเออเว้ยสามสิบโลก็สามร้อย
ขอบคุณเฮ้ยไม่ถูก
เดี๋ยวอะไร สุรินทร์มาศรีสะเกษร้อยห้าสิบโลเอ้าก็ร้อยห้าสิบโลก็ช่างมันอะไรแล้วแต่ว่าแต่ว่ายายเนี่ยเขาหนักแค่สามสิบโลก็สามร้อยถูกหรือเปล่านะเออ
โอ้ยผิดโลคนละโลกิโลเมตรเว้ยไม่ใช่กิโลกรัม
ลุงอะไรสุรินทร์มาศรีสะเกษเนี่ยมันร้อยห้าสิบโลเออข้ารู้แล้วไงแล้วเองจะย้ำทำไมล่ะ
ต้องย้ำสิเว้ยก็เขาคิดกันตรงเนี่ยแหละ
เออแต่ว่ายายเขาเนี่ยหนักแค่สามสิบโลก็สามร้อยถูกไปแล้ว ตกเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงรู้ว่าผมวิ่งมาจากสุรินทร์มาศรีสะเกษเนี่ยให้สามร้อยอ้าวเออก็เออดิก็เพราะว่ายายเขาหนักแค่สามสิบโลเองก็ต้องสามร้อยและผมแถมให้ลุงอย่างหนึ่งขอบใจมากที่แถมอะไรวะนี่ไงนี่ไง
เอาเออตื่นมาจะเข้าใจไหมเนี่ยว่ามันคนละโลกิโลเมตรกับกิโลกรัมอ่ะโอ้ยเอาคำนวณเลยลุงเนี่ยกี่กิโลเวลาย้ายลุงไปโรงพยาบาลจะได้ย้ายถูก
จังหวัดศรีสะเกษไกลจากโรงพยาบาลหลายร้อยกิโลนะคะเขาคิดเป็นกิโล ตาก็เลยบอกว่าอ๋อมันหนักแค่สามสิบกิโลเองเป็นกิโลเมตรค่ะไม่ใช่กิโลกรัม
ลุงผมว่างานนี้ลุงถูกนะถูกชกนะ
ขอขอบคุณคุณลวดาศรีสมพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เจ้าของเรื่องยายหนักแค่สามสิบกิโลกรัม